이제 넌 하나 둘 셋. How you like that? You gon' like that da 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 da. How you like that?
ถ่ายมึงไหนสัตว์
กูยังเป็นคนดังอยู่
<laughs> คนดัง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงไอ้สัตว์ ทำอะไรเพื่อน ดูเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวดู
เหี้ยสั่งเยอะเหมือนไม่มีเงินจ่ายไอ้สัตว์
หมวดอาหาร
ฮะ
หมวดอาหาร
โหน่าหาร
ถ้ามันถ่ายรูปมันจับด้วยนะว่าเป็นอาหาร
เหี้ยเพลงเยอะชิบหายแล้วติดลิขสิทธิ์หมดแล้วเนี่ยสุดท้ายมาละ
Wow.
สั่งเยอะเหมือนจ่ายได้อะ
<laughs> No, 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 no.
อร่อยไหมสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย กินจนจะหมดแล้วแหละไอ้ห่า
รสชาติมันจาง
กินหมดไหมคิดว่ากินหมดไหม อร่อยอร่อย ซอสอะไร โอ้ยอย่าไปจิ้มซอสอย่างเงี้ย ถ้าเราจิ้มซอสนะเว้ยแม่งมันจะเป็นการไม่ให้เกียรติ คนทำ
ไม่เว้ย
มันจะเหมือนแบบว่า เฮียมึงต้องปรุงเพิ่มอีกเหรอกูทำมาให้มึงอร่อยแล้วมึงจะต้องใส่อีกเหรอ มันจะเป็นอย่างนี้เลยไอ้เฮีย
ใช่
กินเปล่าๆเลย รสชาติมันดีมันดีอยู่แล้ว
งั้นก็
ไอ้เพื่อนผ่าเลยเพื่อน
ขอแค่ได้กินใช่ไหม
ไอ้เหี้ยใครกินไปไหนไอ้สัตว์ครึ่งนึงเนี่ยให้กูรู้นะไอ้ เหี้ย
No, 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 no.
ไม่ผ่านเลยนะ
เอาเลย
ผ่านเลย
เออเอาเลย
ขนมปังก็ไม่ลงแล้ว
เออป่าลงไปเลย กลัวเหี้ยอะไร
เดี๋ยว กูรู้แล้ว ขนมปังอ่ะ
เอาขนมปังเอากันไหม
เอาออก ขนมปังเอาออกก่อน
เออขนมปังเอาออกไหม
เอางี้ดีกว่า
เอาเนื้อออกมาผ่า
อันนี้เอามาผ่าใช่
ขนมปัง
ผ่าไม่แล้วผ่า
ผ่า ยังไงขนมปังก็เอาคนละแผ่นแล้วอะ เฮ้ยอีเหี้ยกวนตีนไอ้สัส
กินอะไรของมึง
โคตรพ่อมึงอะ โคตรเหี้ยเลย
อะไร
มึงเอาอะไรกู
มึงก็กินอันนั้นไปดิ เอามึงกินอย่างนี้ไปแล้วไงเบสเออถูกป่ะ
เอานี้กู
ก็มึงกินอย่างนี้ไปแล้วไงเพื่อน
เอากูต้องเอาแง่งนั้นไหม
ไม่มึงเอาแง่งนี้
โอ้ไอ้เหี้ยกูเป็นคนจ่ายไอ้สัส
ไป
กูเหี้ยเลยโอ้ไอ้เหี้ย ทุเรศที่หายเนี่ย
อะไรมึง
ฉลามเหรอ
ปานิโมกู
อานิโม
ปานิโมเนี่ยรู้เปล่า
เกลือไม่พอ
ได้ต่างๆนานาเออมีคนละครึ่งด้วยมันก็โปรโมทให้เขา
มีคนละครึ่งด้วย
เออ
เดี๋ยวขึ้นให้ในหน้าจอเนี่ยทุกคน จะมีอะไรบ้าง โอเค